สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาล้างเครื่องสำอางด้วยผลิตภัณฑ์ของ Smooth E นะคะ Acne Clear Makeup Cleansing Water ค่ะ ก่อนอื่นเราล้างเครื่องสำอางที่ตาด้วย Eye Makeup Remover ก่อนนะคะ จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของ Acne Clear เนี่ยนะคะ ตัวนี้สามารถล้างผลิตภัณฑ์รอบดวงตาได้เลย แล้วก็เช็ดออกได้ง่ายด้วย แต่ว่าเพื่อความสะอาดนะคะ แล้วเราจะไม่ต้องแบบถูเครื่องสำอางมากๆหลายรอบ เราก็ใช้ Eye Remover ก่อนในการทำความสะอาด แล้วก็พวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมาสคาร่านะคะ ก็ต้องเน้นเป็นพิเศษรอบดวงตานะคะ ใช้คอตเติ้ลบัดในการค่อยๆเช็ดออกค่ะหลังจากที่เราเช็ดตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้ Lip Remover นะคะ ในการล้างลิปสติกที่เราทาบนปากนะคะ วันนี้เกดล้างเครื่องสำอางให้ดูครึ่งหน้าก่อน อีกครึ่งหน้าเราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าหลังล้างเครื่องสำอางเสร็จแล้วเนี่ยความแตกต่างมีมากขนาดไหน หลังจากที่เราเช็ดเครื่องสำอางแบบกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ Smooth E Acne Clear Makeup Cleansing Water นะคะ ในการเช็ดเครื่องสำอางบนหน้าต่อไปค่ะ วิธีการก็ง่ายนะคะ เปิดฝาขึ้นมา วางสำลีลงไปนะคะ วางสำลีลงไปกดเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ก็จะได้ปริมาณของผลิตภัณฑ์ที่เพียงพอต่อการเช็ดหน้าแต่ละครั้งนะคะเห็นไหมคะ ความจริงเริ่มปรากฏแล้วค่ะ <laughs> อันนี้คือหน้าที่ปราศจากเครื่องสำอางนะคะ ถ้าเราเช็ดแล้วสำลีมันเลอะนะคะ มันเริ่มสกปรกแล้วก็เปลี่ยนสำลีใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เช็ดจนกว่าสำลีนะคะจะสะอาดค่ะ กลายเป็นสีขาวไม่มีเมคอัพติดบนสำลี อันนั้นถือว่าหน้าสะอาดค่ะ เช็ดไปเรื่อยๆนะคะ ที่สำคัญอย่าถูแรง แค่เช็ดเช็ดปัดๆก็พอ อย่าถูไปถูมานะคะ เห็นไหมคะ เช็ดจนสำลีเนี่ยเริ่มจางลง ดูหน้าสิ เป็นไง เปรียบเทียบหน้าสองหน้า ใสต่างกันเลยเห็นไหมคะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วติดตามชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็รีวิวใหม่ๆได้ทาง Katemoko So Young วันนี้เก็บไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ